สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับในช่วงนี้ข่าวที่มีกระแสคลึกโครมที่สุด น่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับคดีของทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง ที่มีการขับรถยนต์เฟอร์รารี่เฉี่ยวชนกับนายตำรวจเมื่อ 8 ปีก่อน จนมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น สำหรับรายละเอียดการฟ้องร้องนั้นผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะหลายท่านคงได้ติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่องกันอยู่แล้ว แต่ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้า Ferrari FF ซุปเปอร์คาร์เครื่องยนต์วางหน้าระดับ high-end จากค่ายม้าลำพอง ที่อัดแน่นไปด้วยความเร้าใจชนิดที่ว่าเมื่ออยู่บนถนนโล่งๆ อย่างเช่นตอนตี 5 คงยากที่จะอดใจไหวไม่ให้เท้ากดคันเร่งเกินกว่า 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับเจ้า Ferrari FF นั้นเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2011 ที่งานเจนีวา มอเตอร์โชว์ ซึ่งเป็นรถสปอร์ตสไตล์ GT ที่มีการวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหน้า และเบาะนั่ง 4 ที่นั่ง โดยในรุ่นนี้ถือว่าเป็น Top of the Line ของแบรนด์ Ferrari ที่มีราคาค่าตัว 300,000 ดอลลาร์สหรัฐในยุคที่เปิดตัว โดยบ้านเรานั้นมีการนำเข้ามาทำตลาดด้วยราคากว่า 31.1 ล้านบาท มิติของตัวรถนั้นมีความยาว 4,900 กับอีก 7 มิลลิเมตร กว้าง 1,953 มิลลิเมตร สูง 1,379 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ 2,990 มิลลิเมตร การออกแบบภายนอกนั้นก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Ferrari ที่เน้นส่วนเว้าโค้งเป็นส่วนใหญ่ เพื่อให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่ดีที่สุดครับ และจุดที่น่าสนใจของรถสปอร์ต FF รุ่นนี้ ถือเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อรุ่นแรกของ Ferrari ที่ถูกผลิตเพื่อออกจำหน่ายในตลาดครับ โดยสังเกตได้จากชื่อย่อ FF นั้นย่อมาจาก Ferrari 4 นั่นเอง สำหรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนี้ทาง Ferrari เรียกมันว่า 4RM สัดส่วนการกระจายแรงนั้นอยู่ที่ล้อหน้า 47% และล้อคู่หลัง 53% โดยระบบขับเคลื่อนจะถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อควบคุมและกระจายแรงบิดจากเครื่องยนต์ไปสู่ล้อทั้ง 4 ล้ออย่างเหมาะสม โดยรูปแบบการขับขี่นั้นจะสามารถปรับเปลี่ยนได้จากปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัย และในส่วนของขุมพลังนั้นต้องขอบอกเลยครับว่าเจ้า Ferrari FF นั้นถือเป็นรถยนต์ 4 ที่นั่งที่แรงที่สุดในโลกในยุคนั้น โดยใต้ฝากระโปรงหน้านั้นถูกติดตั้งเครื่องยนต์แบบ V12 สูบ ขนาดความจุ 6,262 ซีซี แบบไร้ระบบอัดอากาศ สามารถรีดแรงม้าออกมาได้สูงสุด 660 ตัว แรงบิด 500 นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบที่ 1,000 และสูงสุด 683 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ด้วยกำลังอันมหาศาลนี้บวกกับระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ทำให้รถสามารถกระโจนจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 3.7 วินาที และจาก 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 9.8 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถที่ทำได้อยู่ที่ 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขนาดนี้แล้ว ระบบความปลอดภัยก็ต้องมาควบคู่กันครับ ด้านระบบช่วงล่างและระบบห้ามล้อของ Ferrari FF นั้น ปีกนกคู่ทำจากอลูมิเนียมที่แข็งแรงเป็นพิเศษ ช็อคอัพที่สามารถปรับระดับความสูงได้ 3 ระดับ จานดิสเบรกแบบคาร์บอนเซรามิกขนาด 398 มิลลิเมตรที่ล้อด้านหน้า พร้อมคาลิปเปอร์ 6 pot และดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกด้านหลังขนาด 360 มิลลิเมตรพร้อมคาลิปเปอร์ 4 pot ด้วยศักยภาพของดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ สามารถสยบม้าทั้งฝูงลงได้จากความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนรถหยุดนิ่ง ใช้ระยะทางเพียง 35 เมตรเท่านั้น โดยสรุปแล้วสำหรับเจ้า Ferrari FF นั้น ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดรถยนต์ของแบรนด์ ที่อัดแน่นไปด้วยความทันสมัย และพละกำลังอันมหาศาล ชนิดที่เรียกว่าเพียงลมหายใจเฮือกเดียว รถก็ทะยานพุ่งขึ้นไปเร็วเกินกว่า 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว และแน่นอนครับ ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของรถทำให้เจ้าของรถที่เป็นคนขับ ต้องมีความรับผิดชอบสูงต่อการเคลื่อนที่ของเครื่องจักรกำลัง 600 แรงม้านี้ด้วย การปล่อยม้าทั้งหมดลงบนถนนในขณะที่มึนเมา ง่วงนอน หรือไม่มีความชำนาญ อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและเพื่อนร่วมทางได้ครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ